แพท ณปภาร่วมเฟรมพร้อมกับเบนซ์ เรซซิ่งและน้องเรซซิ่งในรอบหลายปี มาแล้วภาพที่หลายคนรอคอย แพท ณปภาโพสต์รูปภาพร่วมเฟรมพร้อมกับเบนซ์ เรซซิ่งและลูกชายน้องเรซซิ่งในรอบหลายปี วันแห่งการรอคอย เบนซ์ เรซซิ่งได้รับการปล่อยตัวหลังถูกพิพากษาจำคุกคดีฟอกเงิน อัตราโทษจำคุก 3 ปี 4 เดือน แต่ขณะนี้เกินระยะเวลาในการรับโทษ จึงทำให้กรมราชทัณฑ์ต้องปล่อยตัวเบนซ์ เรซซิ่ง ในส่วนของคดีสมคบคิดค้ายาเสพติด ในชั้นฎีกา ศาลพิพากษายกฟ้อง เนื่องจากพยานหลักฐานไม่เพียงพอ และยังมีข้อสงสัยว่าจำเลยที่ 1 กระทำความผิดตามฟ้องจริงหรือไม่ จึงยกประโยชน์ให้แก่จำเลย และเมื่อเวลาทุ่มครึ่งที่สถานบำบัดชาย เรือนจำคลองเปรม ได้ปล่อยตัวเบนซ์ เรซซิ่ง โดยมีคุณแม่เดินเคียงข้างออกมา และกอดกัน โดยไร้เงาของแพท ณปภาและลูกชายน้องเรซซิ่ง ซึ่งทางด้านเบนซ์ เรซซิ่งได้กล่าวว่าเดี๋ยวกลับไปเจอที่บ้าน เพราะไม่อยากให้ลูกมาที่นี่ ล่าสุดทางด้านแพท ณปภาได้โพสต์รูปภาพร่วมเฟรมพร้อมหน้ากับเบนซ์ เรซซิ่งและน้องเรซซิ่ง หลังได้รับการปล่อยตัวลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ได้เห็นภาพนี้ ทำเอาหลายคนเห็นแล้วน้ำตาซึมไม่ได้